สวัสดีค่ะ ระวัง 7 อารมณ์ 7 สภาวะ เกิดโรคได้ มาฟังกันนะคะ อารมณ์ทั้ง 7 นะคะ ก็คือ ดีใจ โศกเศร้า เสียใจ กลัว โกรธ ครุ่นคิด และตกใจนะคะ อารมณ์เหล่านี้นะคะ จะสะท้อนถึงสภาวะอารมณ์ของคนเรา การเปลี่ยนแปลงของอารมณ์ทั้ง 7 อารมณ์นี้นะคะ อาจก่อให้เกิดโรคได้ ในภาวะปกติถือว่าเป็นผลดีต่อสุขภาพร่างกายของเรานะคะ หากว่าเกิดอารมณ์ทั้ง 7 ในทางที่สุดโต่งจนเกินไปนะคะ อาจจะก่อให้เกิดโรค และเป็นอันตรายต่อสุขภาพอย่างมากนะคะ การสะสมอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งเป็นปกติและเป็นเวลาที่ยาวนานนะคะ จะทำร้ายเราและเกิดอาการเจ็บป่วยตามมาได้ค่ะ ในคัมภีร์ซูเวินได้กล่าวไว้ว่า อารมณ์โกรธจะทำร้ายตับ อารมณ์ดีจะทำร้ายหัวใจ ความครุ่นคิดจะทำร้ายม้าม อาการเศร้าโศกจะทำร้ายปอด และความกลัวจะทำร้ายไต ข้อ 1 อารมณ์โกรธ อารมณ์โกรธนี่นะคะจะส่งผลต่อตับของเราอย่างมาก เกิดความร้อนเป็นไฟเผาผลาญ เลือดในตับในร่างกายของเรานะคะที่ได้สะสมไว้ อาจก่อให้เกิดประจำเดือนมาไม่ปกติ หรือการปวดท้องประจำเดือน มีอาการแท้งง่าย และอาจเกิดเนื้องอกในมดลูกได้นะคะ ในบางรายนะคะ ถ้ามีอารมณ์โกรธมาก อาจจะทำให้หน้าแดง หรือมีอาการปวดสีข้างร่วมด้วยนะคะ จึงเป็นที่มาของคำว่า โกรธจนปวดตับนั่นเองค่ะ ข้อ 2 อารมณ์ดีใจ อารมณ์ดีใจนะคะ ถ้ามีในปริมาณที่พอดีจะเป็นผลดีต่อสุขภาพและหัวใจเป็นอย่างมาก แต่ถ้าหากว่ามีเกินไปและมีอาการที่สุดโต่งมากนะคะ จะทำให้การกำกับสติ ความนึกคิดของหัวใจเสียไป และอาจจะแสดงออกเป็นพฤติกรรมที่ไม่ใช่ตัวเรา หรือที่ชอบพูดกันว่าดีใจจนกระโดดโลดเต้นนั่นเองนะคะ ข้อ 3 อารมณ์ตกใจ ผู้ที่มีอาการตกใจนะคะ จะมีอาการตัวแข็งแล้วทำอะไรไม่ถูก รวมไปถึงใจจะสั่น หากมีอาการตกใจมากๆนะคะ อาจเป็นอันตรายต่อชีวิตได้ ข้อ 4 อาการครุ่นคิดมีผลต่อม้ามนะคะ เมื่อเกิดอาการครุ่นคิด ม้ามและกระเพาะจะทำงานลดลง ไม่สบายท้องและเกิดอาการเบื่ออาหารนะคะ หรือที่เรามักจะได้ยินใครๆบอกว่าเครียดลงกระเพาะ หรือเครียดจนไม่เป็นอันหลับอันนอน อาจทำให้เกิดประจำเดือนมามากผิดปกติ หรือมาก่อนกำหนดได้นะคะ รวมไปถึงอาจจะเกิดอาการแท้งง่าย ข้อ 5 อารมณ์เสียใจ กรัดกลุ้ม มีผลต่อปอดอย่างมากนะคะ หากเกิดอารมณ์เศร้าเสียใจเป็นเวลานานมากๆนะคะ ปอดจะถูกทำลาย เนื่องจากเป็นพลังงานขับเคลื่อนของชีวิตนะคะ จะมีอาการหมดแรง หมดอะไรตายอยาก ตรอมใจตาย เหมือนที่เราจะได้ยินบ่อยๆนะคะว่า เสียใจจนแทบขาดใจตาย นั่นเองนะคะ ข้อ 6 อารมณ์กลัวจะมีผลต่อไตอย่างมากนะคะ หากเกิดอารมณ์นี้สุดขีดนะคะ จะส่งผลให้เกิดอาการหน้ามืด เป็นลม หรือผมร่วงได้นะคะ อาจเกิดอาการแท้งง่ายในผู้หญิงตั้งครรภ์นะคะ รวมไปถึงมีบุตรยาก และเกิดอาการประจำเดือนมาไม่ปกตินะคะ เหมือนมีคำกล่าวที่บอกไว้ว่า กลัวจนจับไข้หัวโกรนนั่นเองค่ะ หรือมีคำกล่าวอีกคำหนึ่งนะคะ ที่บอกว่ากลัวจนฉี่ราดนั่นเองนะคะ มาดูวิธีการป้องกันอารมณ์ที่สุดโต่งกันนะคะ ว่าทำอะไรได้บ้าง ข้อ 1 ฝึกบริหารอารมณ์ การปล่อยวาง การทำจิตใจให้เบา รักษาสมดุลทางอารมณ์ โดยเฉพาะเมื่ออยู่ในสถานการณ์ที่มากระทบอารมณ์และจิตใจ ต้องเผชิญอารมณ์เหล่านั้นอย่างเหมาะสมนะคะ บริหารอารมณ์เหล่านั้นให้อยู่ในสภาวะที่เหมาะสมและสมดุล ข้อ 2 ฝึกมองโลกแบบอ่อนโยน แต่ไม่ได้อ่อนแอนะคะ ในสถานการณ์ที่เกิดณเวลานั้น การมองโลกในแง่ดีก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะคะ และจะช่วยได้มาก ไม่ยึดติดไปกับทุกเรื่อง หรือเก็บทุกอย่างไปคิด มีแต่จะเปลืองเวลาและพลังงานเปล่าๆนะคะ ข้อ 3 ฝึกหายใจ การนั่งสมาธิจะช่วยได้มากเลยนะคะ นอกจากนี้การใช้เวลาในการออกกำลังกายเพื่อบริหารเลือดให้สมดุล จะช่วยในการกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ต่อมฮอร์โมนในร่างกาย ช่วยปรับสมดุลในร่างกายและเซลล์ประสาท สมองและเนื้อเยื่อต่างๆ ในร่างกายให้ทำงานได้เป็นปกตินะคะ ขอบคุณข้อมูลจากหัวเฉียวแพทย์แผนจีน ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่นำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากติดตามสิ่งใหม่ๆในคลิปถัดไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ